ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาส่องไข่เชื้อนะครับก็จะส่องไข่เชื้อไก่งวงนะครับแล้วก็เก็บไข่เชื้อไก่งวงนะครับมาเข้าตู้นะครับอันนี้คือชุดก่อนหน้านี้นะครับเราจะส่องว่า เชื้อเขาดีหรือเปล่านะครับก็เข้าตู้ไปประมาณ เข้าตั้งแต่วันที่6เป็นวันที่9นะครับวันที่9เดือน6นะครับก็ถึงวันนี้ก็ประมาณ8วันนะครับเอ้ย9วันนะครับ9วันพรุ่งนี้จะครบ10วันนะครับ เข้าตู้ไปแล้ว9วันนะครับเราจะมาดูกันว่าเชื้อเขาดีหรือเปล่านะครับนี่ครับ นี่เป็นตู้ฟักของผมนะครับ ลูกไก่ชุดก่อนหน้านี้ออกไปแล้วนะครับเราจะพาไปชมลูกไก่ด้วยนะครับ ลูกไก่ออกไปก็เยอะครับประมาณน่าจะ30กว่าตัวน่าจะได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไข่ก่อนนะครับ กลับแผงไข่ให้มัน มา อยู่ที่ศูนย์กลางนะครับจะได้ส่องง่ายๆนะครับ ตู้นี้เป็นตู้อัตโนมัตินะครับตู้อัตโนมัติสามารถ กลับไข่เองได้เลยนะครับแล้วก็ หัวพ่นหมอกนะครับ ใช้หัวพ่นหมอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับต่อประปาเข้ามาในนี่เลยครับ นี่เป็น control นะครับหลอดไฟนะครับ ดูดไปฝั่งนี้ครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไอ้จกครับ จริงมีจริงจก อันนี้คือลูกไก่ออกไปแล้วนะเฮ้ยจกออกมาไอ้จกเข้าไปครับ เนี่ยลูกไก่อุ้ยนี่จะระเบิดนะครับไข่ นี่ครับถ้าเรา เปิดตู้นะครับเปิดตู้นานนะครับเครื่องก็จะร้องอันนี้จะระเบิดแล้วครับต้องออกก่อนเนี่ยโอ้แตกแล้วครับ เนี่ยพร้อมระเบิดตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมจะเอาโยนให้ปลาก่อนนะครับ ถ้าระเบิดนี่ยุ่งนะครับตู้ก็มีกลิ่นแรงมากนะครับ นี่ครับนี่เป็นชุดไข่ชุดแรกนะครับของไก่งวงนะครับ4ฟองนี่นะครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน นี่ครับเราจะส่องเชื้อนะครับเนี่ยครับ ถ้าไข่ที่มีเชื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับ เป็นวงๆนะครับเนี่ยมีเชื้อเดินแล้วครับ มีเชื้อทุกฟองนะครับไข่ไก่งวงนะครับนี่ครับ4ฟองแรกและนี่คือชุดหลังนะครับเข้าเมื่อวันที่16ที่ผ่านมานะครับก็ประมาณ3วันนะครับ 3-4 วันนะครับนี่ เนี่ยครับก็มีนะครับเชื้อนะครับทุกฟองครับ ก็แบ่งนะครับไข่เชื้อไก่งวงใครสนใจนะครับ นี่ครับ เนี่ยเชื้อเดินนะครับ ครับนี่ก็เป็นชุดของวันที่16นะครับที่เพิ่งออกมานะครับที่ผมส่องให้ดูเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เริ่มจะเดินนะครับเนี่ยครับเชื้อเริ่มจะเดินก็จะเป็นวงๆประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ วงๆประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ไข่ไก่พวกนี้ครับเชื้อก็เริ่มเดินแล้วครับวันที่16 3วันนะครับเข้าตู้ได้3วันเดี๋ยวส่องพวกนี้ให้ดูด้วยนะครับนี่ บาพลีนะครับบาพลีนี่มีเชื้อเกือบทุกฟองเลยครับ นี่ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับรสแดงนะครับ ถ้าไม่มีเชื้อจะเป็นอย่างนี้ครับ เก็บออกมากินได้เลยนะครับถ้าเข้าตู้ไปประมาณ 8-9 วันแล้วนะครับถ้ายังไม่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับออกมากินได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เรากำลังเจอกับ เด็กหนีเที่ยวนะครับมาแอบกิน อาหารของไก่อยู่ครับมันเห็นผมแล้วครับมันเห็นผมแล้ว ออกมากินอาหารไก่นะครับ ในนี่ก็จะเป็น ต้นกล้วยสับนะครับผสมอาหารนะครับกระต่ายมันมาแอบกินนะครับเดี๋ยวเราจะไป เก็บไข่ไก่งวงนะครับ แต่เขาก็เข้าคอกเองครับ นี่ครับไปแล้วแอบหนีไปแล้ว นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บไข่ไก่งวงนะครับ ประตูนี้หลายชั้นเหลือเกินนะครับ มันมีหลายโซนนั่นเองนะครับ พี่บุญรอดอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ครับ เมื่อวานเราฝากไว้นี่ ฝากไว้ตรงนี้นะครับฝากไว้ตรงนี้7ฟองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บไข่กันนะครับ นี่ครับเมื่อวานฝากไว้วันนี้มาเอาแล้วเมื่อวานลืมนะครับลืม นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 ฟองที่เราฝากไว้เมื่อวานนะครับหมดแล้ว มาดูฟองนี้สิมีไหมไข่ไก่งวงเราจะเก็บแต่ไข่ไก่งวงไปนะครับเข้าตู้แบ่งนะครับ แบ่งไข่เชื้อนะครับไก่งวงนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้น่าจะได้ฟองเดียวนะ นี่ครับ8ฟองครับทั้งหมด8ฟอง รังนี้ได้มีไหม รังนี้ก็ไม่มีครับมีแต่ไข่ธรรมดา นี่ครับไข่ไก่งวงนะครับ สดๆจากแม่ไก่เลยนะครับ อุ่นๆอยู่เลยครับพวกเนี้ยมันกกนะครับ นี่ทำเป็นแม่มือปืนก็ได้นะครับเนี่ยครับ ให้แม่ไก่ฟักนะครับ นี่ครับ พ่อแม่พันธุ์ของไก่งวงนะครับอยู่กับจิ๋วหลิวเนี่ยครับ นี่ครับ นี่พ่อพันธุ์นะครับนี่แม่พันธุ์ครับ นี่อันนี้พ่อพันธุ์อันนี้แม่พันธุ์ ผู้หนึ่งเมียสามนะครับอยู่นี่อีกตัวครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ อายุอานามก็น่าจะมากแล้วนะครับอยู่กับผมนานแล้วครับ ดูครับ ตัวผู้ก็ทับได้ดีครับ ทำงานได้ดี ไอเรื่องสายพันธุ์นะชื่อมันเนี่ย ผมก็ยังงงๆนะครับ ว่าเขาชื่ออะไรนะครับแบบอเมริกันบอลหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็งงยังไม่ได้ศึกษา แบบละเอียดถึงขนาดนั้นนะครับ รู้ว่ามันเป็นไก่งวงก็ขายแบบเป็นไก่งวงนะครับ ขายไข่เชื้อไก่งวง ขายลูกไก่งวงอย่างเงี้ยครับ ก็มีรูปพ่อแม่พันธุ์ให้เขาดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมลูกไก่นะครับ ที่ออกใหม่นะครับ ออกวันนี้ครับ ผมย้ายมานะครับโอ้โหฉิวหลิวขันหลังแล้ว ยุง มีตัวไล่ยุงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงอันนี้ก็เป็นที่ช็อตนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ยุงมันอยู่ในนี้กับแมงนะครับ อันนี้มาไล่ยุงไปก่อนนะครับ แล้วก็มีจุดยาให้ด้วยนะครับ จุดยากันยุงไหนดูดิ โอ้ก็มีบางส่วนนะครับ ยุง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมลูกไก่นะครับ ที่ออกใหม่วันนี้นะครับ นี่ แบ่งนะครับ ไข่เชื้อไก่งวงนะครับ10 ฟอง800นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ800รวมส่งแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไก่ต๊อกนะครับ มีลูกไก่ต๊อกแบ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นไก่นะครับ ที่ออกใหม่วันนี้นะครับ ผมทำคอกอนุบาลให้ใหม่นะครับ นี่ครับ ก็มีกล้วยให้ด้วยครับ เนี่ย ก็จะมีตะเภาทองนะครับ1 2 3 4 5 5ตัวนะครับรถแดงอเมริกา1 2 3 4 5 5ตัวนะครับรถแดงออสเตรเลีย1 2 3 3ตัว4ตัวนะครับ ออตล็อป2ตัวนะครับ แล้วก็ไก่ดำ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โหไก่ดำเยอะครับ แล้วก็นี่เป็นไก่ต๊อกครับเนี่ยครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ น่าจะมีประมาณ9ตัวนะครับ เดี๋ยวคัดตัวที่สมบูรณ์ให้นะครับ ก็บางตัวขามันเนี่ยครับ ขามันเป๋อย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ขายนะครับ เก็บไว้เลี้ยงเองนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงไปมันก็โตนะครับ มันก็โตมันจะมีเดี๋ยวพาไปดูพ่อแม่พันธุ์ครับ ก็ อย่างที่ขาเป็นแบบเมื่อกี้เนี่ยครับเขาก็โตขึ้นมาได้นะครับ โตผมเคยถ่ายคลิปไว้นะครับ ไก่ต๊อกที่นี่เขาก็โตจนไข่นะครับ เจ้าใช้ชีวิตธรรมดานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย ตัวเนี้ยครับ เขาแข็งแรงดีนะครับ ก็กินได้ไข่ได้บินได้เหมือนเพื่อนๆเขาหมดทุกตัวนะครับ นะครับนู่นครับ TFC อยากเห็นที่นอนไก่ต๊อกนะครับ เมื่อก่อนเขานอนบนนี่นะครับ แต่ตอนนี้ผมตัดปีกเขาแล้วนะครับเขาก็มานอนตรงนี้ครับ อยู่ข้างนอก ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่าง เป็นคอกข้างนอกในโซนของ พวกพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือคอกพ่อแม่พันธุ์นะครับ เนี่ยครับ ตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกไก่อีกนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับไก่ต๊อกนะครับ ไก่ต๊อกน้อยครับ อันนี้อายุประมาณ2 สัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับก็ตัวละ100 บาทนะครับราคาจะขึ้นตามอายุนะครับไม่ใช่ว่าตั้งราคามา ตอนแรก80 บาทอย่างเงี้ยผ่านไป2 สัปดาห์ก็จะ80 บาทเท่าเดิมไม่ใช่นะครับ คือไก่พวกนี้เขากินอาหารนะครับก็จะมีต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ ก็ตอนนี้100 บาทนะครับสนใจก็เนี่ยโตแล้วนะครับแข็งแรงนะครับ ก็จะขายตามอายุนะครับตามอายุไก่นะครับเพราะว่าไก่มันโตขึ้น ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ครับประมาณนี้ครับไก่ต๊อกมีทั้งหมดน่าจะ เกือบ10 ตัวนะครับ สอบถามกันได้นะครับตัวละ100 บาทนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นลูกไก่แรกเกิดนะครับใครสนใจที่อยากจะเอาไปเลี้ยงก็ขายนะครับ คือว่าลูกไก่แรกเกิดเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางได้นะครับแบบ เมื่อก่อนที่ผมสั่งซื้อไก่ไฮบริดตัวเล็กๆมาเขาส่งเป็นร้อยๆตัวนะครับเพื่อนผมก็สั่งนะครับ ก็ แบบแรกเกิดแบบนี้เลยนะครับ1 วัน 2 วันเขาก็ส่งมาเลยนะครับ เป็นร้อยๆนะครับก็ปลอดภัยดีนะครับ คือไก่พวกนี้มันจะมีไข่แดงอยู่ในตัวนะครับ คือเขายังกลืนกินไข่แดงของเขาอยู่นะครับเขาไม่ต้องกินอาหารก็ได้นะครับ เนี่ยตอนนี้อันนี้คือหลอดกกนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็เตรียมหลอดกกนะครับอาหารไก่แรกเกิดนะครับแล้วก็น้ำผสมวิตามินนะครับไบโอ B12 สลับกับน้ำเปล่านะครับ อย่าให้ไบโอ B12 อย่างเดียวนะครับ ก็ ต้องกันลมด้วยครับกันลม ลมเข้าไก่จะไม่สบายครับไก่เล็ก ต้องมีหลอดไฟให้ความอบอุ่นนะครับนี่คือไก่เขาหนาวนะครับเขาจะมาจุ่มกันอยู่ตรงหลอดไฟเนี่ยครับเดี๋ยวพวกนี้ก็จะมาครับ ประมาณนี้ครับ ครับวันนี้ก็พามา เยี่ยมชมเด็กๆนะครับที่ออกใหม่นะครับมาส่องไข่ไก่งวงนะครับแล้วก็จะแบ่งไข่เชื้อนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับไข่ไก่งวงนะครับแล้วก็สายพันธุ์อื่นๆนะครับ ที่มีก็แบ่งนะครับที่มีน้อยก็ยังไม่แบ่งนะครับมันไม่พอแบ่งนะครับสำหรับลูกไก่นะครับลูกไก่ต๊อกนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทาง Facebook นะครับนักมายากลใต้แสงจันทร์นะครับหรือว่า Facebook วิมานดินฟาร์มเกษตรผสมผสานก็ได้นะครับจะมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับใต้คลิปจะมีรายละเอียดนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้มีทั้ง LINE มีทั้งเฟซทั้งเบอร์โทรผมนะครับ ติดต่อสอบถามต่อรองราคานะครับเดี๋ยวผมแถมให้นะครับในยุคแบบนี้นะครับช่วยๆกันนะครับ จะแถมให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม